พวกเราก็
เลียน
หลาม
วันนี้นะพวกนายเราจะมาทำธุรกิจร้านอาหารโดยใช้แค่หนึ่งมือของเราในการทำไอะไรต่างๆ
ทำอะไรต่างๆเลยเหรอจ๊ะ
<laughs> มาถึงก็ขยี้เลยอ่ะ
ลิ้นเปรี้ยลิ้นเปรี้ยขอโทษทีละกัน
เปิดร้านอาหารแบบเนี้ยของถนัดฉันเลยอ่ะอาหารไม่เหลือแน่นอน
เพราะว่าขายให้ลูกค้าเยอะเหรอ
<laughs> ว่าฉันเอากินเองนี่แหละ
เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยมันมีหลายร้านเลยนะครับจะมีฮอทดอกมีเป็นเบอร์เกอร์พิซซ่าอะไรอย่างนี้นะครับเยอะไปหมดแต่ว่าเราจะลองเล่นจากฮอทดอกกันละกันนะแรกเราเข้ามาอยู่ในร้านเราแล้วนี่ไงทำด้วยมือเดียวก็คือเราจะถือมืออย่างนี้ค้างไว้
แล้วมาแล้วไงถือมีดเลย
ว้ายโอ
โอ้ย้
ถือมีด
ย
มาถามลูกค้าแล้วว่าจะกินอะไรนะครับนี่โอ้เขาต้องการไส้กรอกของขนมเอเลี่ยนในระวังหน่อย
นายจะกินอะไรนายจะกินอะไรฮะ
โอ้ยไอเลียนใจเย็นนี่เราขายลูกชิ้นขายไส้กรอกไม่ใช่ขายหัวคนเว้ย
อะไรลูกชิ้นอะไรเมื่อกี้โอ้ยเล่นใจเย็นเล่นใจเย็นมาเรามาเริ่มเลยครับผมโดยการมันจะมีวัตถุดิบตรงนี้ก็มาหยิบทอดได้เลยอ่า
ขอสับหัว สับหัวสับหัว
นี่
พวกนายทำเสร็จแล้วเอามาส่งตรงโต๊ะนะเดี๋ยวฉันเสิร์ฟให้เอง
โอเคได้
จะเป็นพ่อครัวไอ้เล่นในเป็นคนล้างจานโอเคทำคนละหน้าที่นะครับจะได้แบ่งสรรกันเป็นสัดเป็นส่วน
เอาไส้กรอกไปส่งอะไร
อ่า
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมไว้เก็บจานให้ฉันด้วยดิ
เอาไป
โยนอย่างนี้เลย
เฮ้ยเก็บจานไปดอกกระจาย
ใจเย็นฉลามอ่ะ
ร้านเราจะต้องขายดิบขายดี
เราไม่ได้ขายไส้กรอกอะเจ้ากอบ
เออนั่นแหละขายไส้กรอกแบบดิบดี
เฮ้ยมันไม่สุกเออ
ขายไส้กรอกแบบสุกดีพอใจหรือยัง
รับออเดอร์รับออเดอร์โอ้ยต้องการไส้กรอกหนึ่งอีเออ้าวเอเลี่ยนข้างใต้จานมีไส้กรอกอยู่
มีไส้กรอกอยู่อ่ะฉันล้างไปแล้วอ่ะ
ลูกค้าพึงพอใจการกินไหมพวกนาย
ลูกค้าบอกว่าพอเลยไม่พอใจ
โอ้โห ฝีมือทอดไส้กรอกฉันไม่ธรรมดานะเว้ยโรยเกลือลงไปด้วยเกลือจากขี้มือฉันนี่แหละ ของหมดสต็อกแล้วนะครับเราลองมาดูในคอมเราสามารถสั่งตรงนี้ได้นะครับนี่เป็นซอสเศษแล้วก็เป็นฮอทดอกนะครับผมสั่งมาเลยไหนลองขอเอ้ยจะขอลองล้างจานบ้างเปลี่ยนหน้าที่บ้างละกันจะเป็นคนล้างจานบ้างรอบนี้
โอเคได้เลยจะก่อนเดี๋ยวฉันขอย่างเองแล้วกันนะตอนนี้
โอ้ย
ได้ได้ได้
เคอย่าลืมสั่งเมนูเพิ่มด้วยนะของไม่ค่อยพออ่ะ
สั่งมาแล้วสั่งมาแล้วเฮ้ยรถส่งของมาแล้วใครได้ไปเอาของหน่อยวิธีการล้างจานก็คือล้างน้ำเปล่านะครับไม่ต้องมีสลงสไลด์
เฮ้ยเอามือถูๆเพราะมือนายเค็มพออยู่แล้ว
นี่ เอามีดขูดเศษอาหารออก อ่านี่สะอาดแน่นอน
ไอเลียนในย่างทั้งลังเลยได้ป่ะ
เฮ้ยนายจะเผาร้านหรือไงล่ะฮะ
ก็เรียกว่าย่างแบบมันติไงมันติมันติย่าง
เอากล่องไปในโอ้ว้าวว้าวว้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็นทำไมต้องรุนแรงเอเลี่ยนล้างจับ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 
เชฟครับ ไส้กรอกไม่พอเชฟขอไส้กรอกเพิ่ม
กำลังย่างอยู่ใจเย็น
เดี๋ยวในระหว่างรอนะครับเผื่อลูกค้าจะเบื่อเดี๋ยวผมทำบริการตัดผมให้ละกันอ่า นี่ตัดผมลูกค้า
เฮ้ยตัดแต่ผมไม่ตัดหัวนะเจ้ากอบ
ระหว่างรอนะครับจะได้หล่อๆกินแบบไส้กรอกหล่อๆ <laughs> ตัดเลย เอาคนนี้ตัดด้วยละกันนะครับเอาไม่มีผมนี่หว่าโอเคไม่เป็นไรนี่พ่อครัวอาจจะร้อนจะปาดเหงื่อให้ปาดเหงื่อ
เฮ้ยปาดด้วยมือสิไม่ใช่มีดเนี่ย
ผมรู้สึกว่าจานเราอ่ะมันต้องมีแบคทีเรียหน่อยจะได้อร่อยมากขึ้นอืมนี่ใส่แบคทีเรีย
เอาไปคลุกอะไร
คว้าเลยคว้าคว้าแบคทีเรียในถังขยะโอเคอร่อยแน่นอนนี่ฉลามจานนี้ของดีฉันบอกเลยฉลามมาล้างจานมาใช่ไหมคนเสิร์ฟ
เอาไปคลุกกับถังขยะเลยอ่ะ
เข้าใจแล้ว
ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างคนที่อยากกินไส้กรอกกับขนมปังขนมปังอันนี้อ่าวางเชฟไส้กรอกผมขอไส้กรอกหน่อยเชฟ
ใจเย็นใจเย็นหาไส้กรอกอยู่
โอเคครับมาเสิร์ฟแล้วครับ เจ๊บขอบคุณมากสำหรับการกินอืมล้างจานด้วย <laughs> อืมโอ้ยขนมปังไส้กรอกทั้งคู่เลยนะครับได้ครับ
เสิร์ฟเลยครับคุณพนักงาน
นายก็พนักงานเหมือนกันแหละ
อันนี้นี่แล้วขนมปังมาช่วยวาง
ไม่ต้องมายุ่งไปล้างจานเดียวหนูนาย
จานไม่มีให้ล้างแล้ว
กินเลยครับกินเลยครับรับประทานให้อร่อยครับ นี่โอ้โอ้ขอโทษทีคุณลูกค้าอ่ะวางให้ใหม่อ่ะอร่อยไหมครับอร่อยไหมรสชาติเหมือนไส้กรอกเลยโอเคขอบคุณมากเลย
โอ้โห
ถ้าไม่บอกเนี่ยผมไม่รู้เนี่ยว่ารสชาติเหมือนไส้กรอกเฮ้ยเร็วลูกค้าเขารออยู่เนี่ยเฮ้ยเร็วๆ
ฉันติดฉันติดมันรถบรรทุกช่วย
ว้ายเอ
อ้าว
ด้วย
เลี่ยน โอ้ลงมาแล้ว
เอาอะไรมาก็ได้มาวางกองไว้ไม่ต้องจัดเรียงฉันเป็นคนจัดเองอ่ะ
โอ้ยไส้กรอก ไส้กรอก <laughs> ลงพื้นแล้วลูกค้ากินได้ไม่เป็นไร
เออกินได้
อ่ะ
ร้าน
หมดแหละ
กินไป
เราสะอาด
แบคทีเรียร้านเราอาบน้ำทุกวัน
สาดทุกตัว
ใช่ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวรับประกันความอร่อยแล้วก็รับประกันความสกปรกด้วย
เฮ้ยเริ่มมีหนูแล้ว
ไหน
เฮ้ยตรงพื้นน่ะ
อาบน้ำให้หนูแล้วกันจะได้สะอาด
โอ้โหใช้แทนสกอตไบรท์เลยจ้ะกบ
เคหนูสะอาดแล้วนะครับเราปล่อยเข้าร้านได้เลยเพราะว่ามันสะอาดแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวอันนี้คือมันสุกหรือยังมันยังเป็นเนื้อดิบอยู่นี่นา
ขนมปังรวมอ่ะ
สวัสดีคุณลูกค้าครับสวัสดีครับโอ้ชุดลูกค้ามันชุดนักโทษเลยนะฮะกินอะไรดีครับฮอทดอกครับกินฮอทดอกเข้ามาร้านฮอทดอกกินพิซซ่ามั้งโอเคขอโทษเอาไปเอาไป
แถมให้ลูกค้าบ้างได้ไหมแบบไส้กรอกสองอันน่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวแถมมั่งนี่ เอาไปเลยครับเอ้าเขาบอกว่ามันไม่ใช่ออเดอร์ที่ฉันต้องการโอ้โหให้มาปุ๊บก็ไม่พอใจอีกฉลาม
โอ้โห
เอา
คนอุตส่าห์แถมให้โอ้โหเดินหนีเลยเนี่ย
มาเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าที่บ้างฉันเป็นเชฟไปเรื่อยนะไปเป็นคนเสิร์ฟก็ได้
แต่ขอเป็นเชฟบ้างเดี๋ยวไม่เคยเป็นเชฟเลย
ไม่ไม่ไม่
อ่านายเป็นเชฟนายเป็นเชฟฉลามฉันล้างจานก็ได้ถ้าเกิดว่าเราหาเงินอีกได้ห้าสิบเอ็ดเราได้ผ่านไอ้ด่านนี้นะเว้ยเนี่ยตอนนี้เราได้ร้อยสามสิบแปดแล้ว
ล้างจานด้วย
ล้างอยู่ครับล้างอยู่อ่าสารหมดจดสารหมดจด
ไม่ถึงจานเหรอ
แขนฉันเนี่ยสารหมดจดโดนน้ำมานานละ
ฉันขอใส่กล่องหนึ่ง
โอ้ยวางดีๆหน่อยสิ
มันลอยอ่ะให้ทำไง
โอ้
โอ้ย
เปียว
นายก็ไม่ได้ถือดีหรอกจะกรอบ
เฮ้ยหนูขโมยของ
ไว้ดูดูครับดูครับขนมปัง
เฮ้ย
แกนะแก ลงถังขยะไปเลย
ถ้าเกิดว่าจานไหนเน่าเอามาวางบนนี้นะเดี๋ยวฉันเอาไปเอาไปซัก
นายใช้คำว่าซักอ่ะ
เฮ้ย
เออซักเลยลูกค้าครับเดี๋ยวเรามาอบสปากันหน่อยครับระหว่างรอ
ไว้อะไร
คือถ้าเราผ่ามันจะดีขึ้นไหม
อ่ะเราผ่าไหม
เฮ้ยผ่าได้จริงด้วยนี่ดูดิ
อ๋อผ่าได้ด้วยเหรอปกตินึกว่าเสิร์ฟกับขนมปังไงนี่เฉยๆเอเลี่ยนเอเลี่ยนในมือสั่นทำไม
เฮ้ยฉันขาดข้าวอ่ะฉันอยากกินข้าวอ่ะ
โอ้โหทำงานจะไม่ได้กินข้าวเอาแล้วฉันจะวางให้มันอยู่ในไส้กรอกไงฉันว่าเสิร์ฟแบบปกติก็ไม่เป็นไรแล้วมั้ง
เสิร์ฟให้เขาประกบเอาเอง
เออใช่
คุณลูกค้าครับอย่าหัวร้อนนะครับ ช่วยทำให้เย็น
<laughs> จะจะย่างไส้กรอกเพลิงไส้กรอกเรนโงคู
ถอยสิถอยดิถอยดิ
นายแหละถอยนายถอยก่อน
นายถอยไปดูด
นายถอย
เออตบเมงตบเมงเลย แล้วก็วางนะครับเคจานสกปรกเอเลี่ยนเอาไปเลยจานสกปรก
ทำดีทำดี
เอาไปเสิร์ฟเลย
โอ้ไส้กรอกไส้กรอกเรงโงคุ
<laughs> เอาไปเสิร์ฟ เออมันเอาไปเสิร์ฟได้ไหมอ่ะไส้กรอกไม่อ่ะอันนี้จะถามจริงจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะวางไว้บนโต๊ะเลย
ลูกค้ายังไม่เข้ากันแต่เสิร์ฟแล้ว
เฮ้ยไอของไหม้มันไม่ต่อกันด้วยเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยร้านจะไหม้ไหมเนี่ย
ฉลามร้านมันจะไหม้หรือเปล่าชั่วโมงมีไส้กรอกเลยฉลาม
นี
เร็วๆฉลามดับไฟเร็ว
่ วิปครีมโอ้นาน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  ขนมปังทำบิน
<laughs>
ไอ้ไม่อีกแล้ว
ขนมปังแบบชาคูอืมโอเคกินด้วยไหม โอ้ยโหเปียวมาเลยอีกคนหนึ่งครับ
ว้าย
อืมขอบคุณมากเลยที่มากินอ้านี่ไ
เอ้
เอ้ย
ง ดูซิร้านอาหารเราได้แค่รีวิวสองดาว <laughs> สรุปก็คือเราผ่านด่านไส้กรอกแล้วนะครับทุกคนเย้
เย้
เย้
เอาเป็นว่าทุกคนเราพอแค่ฮอทดอกกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเราเข้ามาเล่นอันต่อไปแล้วกันเนาะ
ใช่ถ้าอยากดูอีกก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆด้วยนะทุกคน
ไอ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ
ใช่ค่ะจะได้ดังติ๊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 งเวลาเราลงคลิปนะคะไว้เจอกันใหม่แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน